ที่จังหวัดตากที่เป็นน่าเป็นห่วงมากที่อำเภอแม่สอดนะครับซึ่งขณะนี้เองผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับสั่งล็อกดาวน์แล้วนะครับพื้นที่บ้านแม่ตาวอำเภอแม่สอดครับหลังจากพบผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์ใหม่เจ็ดสิบกว่าคนครับ นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่หมู่ที่สองตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กรณีพบคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อในโรงงานผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปในพื้นที่ดังกล่าวนะครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาพบแรงงานสัญชาติเมียนมาอายุ สามสิบเจ็ด ปีทำงานในโรงงานเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยพบสารคัดหลั่งเป็นบวกติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเจ้าหน้าที่ทีมสอบสวนโรคจึงลงพื้นที่นะครับคัดกรองกลุ่มเสี่ยงต่างๆที่พักอยู่ในแคมป์คนงานแห่งเดียวกัน ผลการตรวจคัดกรองพบว่าแรงงานสัญชาติเมียนมาที่พักรวมกันแห่งนี้ติดเชื้อจำนวน เจ็ดสิบสี่ รายด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งได้นำผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยส่งโรงพยาบาลแม่สอดอย่างเร่งด่วนต่อไปแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะเบื้องต้นนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะก็ได้สั่งให้ปิดโรงงานชั่วคราวนะคะสองแห่งด้วยกันพร้อมกับเชิญพนักงานทุกคนนะคะของโรงงานสองแห่งซึ่งมีกว่าห้าร้อยหกสิบคนเนี่ยเข้ารับการตรวจคัดกรองทั้งหมดนะคะแล้วก็จะต้องอยู่ภายในโรงงานจนกว่าผลตรวจเชื้อเนี่ยจะออกซึ่งหากพบว่ามีการติดเชื้อนะคะแล้วก็อาการไม่หนักเนี่ยก็จะส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลสนามภายในโรงงานค่ะโดยใช้ภายในอาคารของโรงงานนะคะซึ่งมีความสะดวกทั้งที่พักอาศัยนะคะห้องน้ำแล้วก็จัดเป็นโรงพยาบาลสนามรวมทั้งได้มอบหมายให้ทางเทศบาลตำบลแม่ตาวนะคะจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยางชีพแล้วก็สิ่งของที่จำเป็นในการที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพื้นที่ดังกล่าวด้วยค่ะ
ซึ่งโรงงานที่หยุดกิจการนะครับเปิดเป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมส่วนพนักงานที่ตรวจหาเชื้อรอบแรกหากไม่พบเชื้อเนี่ยตามมาตรการครับต้องกักตัวอีก สิบสี่ วันนะครับเพื่อตรวจเชื้อซ้ำอีกครั้งสำหรับกลุ่มพ่อค้าแม่ขายที่อยู่บริเวณโรงงานก็จะมีการเรียกตรวจเชื้อทั้งหมดพร้อมมาตรการ home quarantine สิบสี่ วันเช่นเดียวกันนอกจากนี้มีการคำสั่งปิดชุมชนที่เกิดเหตุเนี่ยหมู่สองตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดเป็นการชั่วคราวตั้งแต่ปากทางเข้าซอยถึงท้ายซอยเป็นเวลา สิบสี่ วันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้ปิดโรงงานต้นเหตุ สิบสี่ วันและโรงงานใกล้เคียงเป็น buffer อีก สาม วันเพื่อทำความสะอาดและสอบสวนโรคปิดโรงเรียนใกล้พื้นที่เกิดเหตุที่มีบุคลากรกลุ่มเสี่ยงนะครับได้แก่โรงเรียนแม่กุวิทยาคม ห้า วันในห้วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ออกไปครับวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนจนถึง สอง กรกฎาคมโดยให้จัดการเรียนการสอนผ่านออนไลน์เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เนื่องจากว่าเป็นชุมชนแออัดพอสมควรนะครับที่แม่ตาวไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับ
การที่เราพบผู้ติดเชื้อนะครับที่อยู่ในบริเวณที่เป็นชุมชนหน้าโรงงานนะครับแล้วก็คนที่ติดเชื้อก็อยู่ในชุมชนที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ สิ่งที่เราดำเนินการในขณะนี้ก็คือว่า ตัวโรงงานเนี่ยนะครับก็มี พนักงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานเนี่ย แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่หน้าโรงงานที่เป็นคนติดเชื้อคนแรกเนี่ยนะครับ เราก็มีการที่จะสั่งระงับ การทำงานของโรงงานไว้ก่อนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เชิญพนักงานทุกคนของโรงงานซึ่งตอนนี้มีอยู่สองโรงงานนะครับ รวมคนแล้วโรงงานแรกก็คนประมาณสามร้อยคนโรงงานที่สองก็ประมาณสองร้อยหกสิบคน ทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาตรวจเชื้อสวอปภายในวันนี้ทั้งหมดตอนนี้ก็ ให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางโรงงานเนี่ยกำลังเรียกตัวพนักงานทั้งหมดมาเพื่อที่จะมาสวอปทั้งหมดนะครับ ในระหว่างที่รอผลการสวอปทั้งหมดเนี่ยพนักงานทั้งหมดจะต้องอยู่ภายในโรงงานจนกระทั่งผลออกนะครับ แล้วก็ถ้าผลออกมาเป็นอย่างไร ติดเชื้อเราก็จะจับ ดำเนินการเข้าโรงพยาบาลสนามนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่ติดเชื้อก็ต้องควบคุมตัว กักตัวอีกสิบสี่วันนะครับตามมาตรการของสาธารณสุขนะครับ
อย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมสรุปเจอความสำคัญนะในพื้นที่อำเภอแม่สอดนะครับคุณศิวพรท่านผู้ชมครับไม่ใช่ปัญหาใหม่เนื่องจากปัญหาโรงงานตรงนี้เนี่ยมีการตั้งมาตรการอันเข้มแข็งในเรื่องของการควบคุมแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในแคมป์คนงานตั้งแต่ห้วงเดือนมกราคมที่ผมลงพื้นที่ไปนะจะมีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
สามถึงสี่ คน ส่วนที่ผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาไป ส่วนผู้ใกล้เคียงที่เป็นผู้เสี่ยงสูงตรวจเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยทำการ quarantine อีก สิบสี่วันตรวจซ้ำแต่ผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำก็
ค่ะ
home quarantine พักไปอีก
อืม
สิบสี่ วันหลังจากนั้นก็ปิดโรงงาน buffer เพื่อการควบคุมในชุมชนนั้นอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับการเห็นผู้ตัวเลขผู้ติดเชื้อนี่คือการควบคุมและเห็นตัวคนที่แพร่กระจายนั่นเองนะฮะ
ค่ะ